การทำชิริกในเรื่องการขอดุอา ก็คือการขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นขอจากบรรดานบีไม่ว่าจะเป็นขอจากบรรดาคนดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอให้ได้ริสกีหรือว่าขอในการรักษาโรค ขอจากนบีเช่นคนบอกว่า ขอให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางคนไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์ไปถึงกุโบร์นบีแล้วบอกว่า ขอต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ท่านนบีเนี่ยรักษาคนป่วยที่บ้านฉันให้ด้วยอันนี้คือชิริก อักบัรชิริกใหญ่ การขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม จะเป็นนบีที่อัลลอฮฺตะอาลาแต่งตั้งลงมาจะเป็นมาลาอิกะฮ์ที่สูงส่งจะเป็นบรรดาคนดีๆที่เขาเสียชีวิตไปถ้าเราไปขอต่อสิ่งนั้นเนี่ยสิ่งนี้เรียกว่าชิริกใหญ่เรียกว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะลาตะดอูมินดูนิลลาฮิมาลายันฟะอุกะวะลายะดุรุกและเจ้าอย่าไปเรียกร้องต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์สิ่งที่มันไม่ให้ประโยชน์อะไรกับเจ้าและสิ่งที่มันไม่ได้ให้โทษอะไรกับเจ้าฟะอินฟะอัลตะฟะอินนะกะอิซัมมินัลซอลิมีนถ้าเจ้าทำแบบนั้นเนี่ยเจ้าจะกลายเป็นหนึ่งในคนที่อธรรม หมายความว่าเป็นหนึ่งในคนที่ ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอลิมีนตรงนี้หมายถึงมุชริกีนหมายถึงคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษหนึ่งว่ามันมาตะวะฮุวะยะดอูมินดูนิลลาฮินิดดันดะคลันนาร ใครก็ตามที่ได้เสียชีวิตไปโดยที่เขาขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานิดดัน เอามาเทียบเคียงเอาสิ่งอื่นมาเทียบเคียงและขอต่อสิ่งนั้นเนี่ยดะคลันนารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าเขาจะได้เข้านรก และจะเป็นการเข้านรกตลอดกาล สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพึงระวังในเรื่องชิริกใหญ่ในเรื่องการขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวกล่าวไว้นะว่าการขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าวัลลซีนะตะดอูนะมินดูนิฮิมายัมลิกูนะมินกิตมีร และ บรรดาผู้ที่พวกเจ้าทั้งหลายไปขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เขาไม่มีกรรมสิทธิ์อะไรเลย แม้แต่กิตมีรกิตมีรเนี่ยคือ เคยกินอินทผลัมใช่ไหมเนี่ยในรอมฎอนจะได้กินอินไม่ใช่เม็ดอินทผลัมเลยนะเม็ดข้างในอินทผลัมอะกิตมีรเนี่ยก็คือใยที่มันอยู่ตรงกลางของเม็ดอินทผลัมข้างในอะใยขาวๆอะดึงอันนั้นมาเนี่ยอันนั้นเนี่ยเรียกว่ากิตมีรซึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าคนที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ไปเรียกร้องสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยแม้แค่ใยอินทผลัมตรงนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีกรรมสิทธิ์ และอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวต่อมาว่าอินตะดอูฮุมลายัสมะอูดุอาอะกุมหากพวกเจ้าทั้งหลายไปขอต่อพวกเขาเขาก็ไม่ได้ยิน อันนี้คือใครฮะ หลุมฝังศพคนตายรูปปั้นต้นไม้เจเวตอะไรต่างๆนานาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีกรรมสิทธิ์อะไรเลยแม้กระทั่งกิตมีรแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นใยอินทผลัมตรงกลางเนี่ย อินตะดอูฮุมลายัสมะอูดุอาอะกุมถ้าพวกเจ้าไปขอต่อเขาเขาก็ไม่ได้ยินดุอาของพวกเจ้า อัลลอฮ์บอกต่อวะลาซะมิอูมัสตะจาบูละกุมถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งหลายได้ยิน เขาก็ไม่สามารถตอบรับดุอาให้ได้ ต่อมาวะเยามัลกิยามะ ยักฟุรูนะบิชิรกิกุมและในวันกิยามะพวกเขาทั้งหลายคือบรรดาผู้ที่โดนขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเขาปฏิเสธ ปฏิเสธการตั้งภาคีอันนี้หมายความปฏิเสธว่าไม่มีการตั้งภาคีใดๆตรงนี้นะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกให้คนมาขอต่อเขาไม่ได้ขอให้คนมาเรียกร้องมาขอดุอาต่อเขา วะลายุนับบิอุกะมิสลุคบีรและไม่มีใครมาบอกเจ้าได้เหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ทรงรู้รายละเอียดทั้งหมดเลย แล้วตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกให้เรารู้ว่าการขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่อภัยให้ในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นในในตรงนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่เรา เอาสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเทียบเคียงกับอัลลอฮฺตะอาลาแล้วเราก็ขอต่อสิ่งนั้นพร้อมกับการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา